กันแล้วกันพญานาคราชให้เกียรติเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว
คู่ที่หนึ่งใช่ไหมครับ
คู่ที่หนึ่ง
ครับ
จับเลยครับ ยกขึ้นครับยกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเอาคู่ที่หนึ่งก่อน ตะเคียนแก้วแดงครับแดงครับ
เจ้าแม่ตะเคียนแก้วแดง
นาคราช
รอเด็กนาคราชต้องเป็นน้ำเงิน
น้ำเงิน ครับ
เสร็จไปหนึ่งคู่นะครับ
หนึ่งคู่นะครับ
คู่ที่สองเทพ
คู่ที่สอง
เทพเนรมิตเจ้าแม่ธรรมเนียม ธรรมเนียมกับเทพเนรมิตอ้าวยินดีให้
ตกลงกันนะครับใครจับก่อน
เทพเนรมิต
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน เพราะฉะนั้นเจ้าแม่ ธรรมเนียมต้องแดง คู่ต่อไปเทพศักดิ์สิทธิ์ กับเทพพระสุนทร เอาจับเลยไม่ว่ากัน
แดง ใช่ครับ
เทพศักดิ์สิทธิ์แดงเทพพระสุนทรน้ำเงิน
น้ำเงินต่อไป
กาไปด้วยนะครับกาไปด้วย
หงฟ้า มหาราชกับธิดานาวา
หงฟ้ามหาราชธิรานาวาเป็นคนจับ จับได้แดง หงฟ้ามหาราชจับได้แดง
แดง
เอ้ยธิดานาวาแดง
หงฟ้าน้ำเงิน
ต่อไปเทพเนรมิตพญานาคราช
เทพเนรมิต
ฮัลโหลครับ สีสีโดนอยู่ครับกำลังจับฉลากวางนะ
น้ำเงิน
เอาเดี๋ยว
คู่ที่ห้า เทพเนรมิตน้ำเงิน น้ำเงินครับนาคนาคราชแดง คู่ที่หกครับ เจ้าแม่ตะเคียนแก้วกับ เจ้าแม่ธรรมเนียม อ่า ธรรมเนียมจับก่อน ได้แดงครับ ธรรมเนียมแดง ตะเคียนแก้วน้ำเงินต่อไปครับเทพศักดิ์สิทธิ์หงฟ้ามหาราช ไปจับเอา เทพศักดิ์สิทธิ์น้ำเงิน นะครับเทพศักดิ์สิทธิ์น้ำเงินต่อไป เทพพระสุนทรธิดานาวา เทพพระสุนทรนะครับจับก่อน แดง ธิดานาวาน้ำเงิน เจ้าครับเจ้าแม่ธรรมเนียมพญานาคราชเอา นาคราชจับก่อนเนาะคราวนี้ น้ำเงินนาคราชน้ำเงิน เจ้าแม่ธรรมเนียมแดง คู่ที่สิบเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเทพเนรมิต <laughs> แดง <laughs> เจ้า สิ ตะเคียนแก้วแดงนะครับ คู่สิบเอ็ดธิดานาวาเทพศักดิ์สิทธิ์ เอา แดงนี่อันไหนครับนี่ ธิดานาวาแดงเทพศักดิ์สิทธิ์น้ำเงิน คู่สุดท้ายนะครับสิบสองนะครับหงฟ้ามหาราชกับพระเทพพระสุนทร
ไปครับอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวก่อน
เพิ่งไปครับ
น้ำเงินนี่เป็นของ หงฟ้ามหาราชน้ำเงิน เทพพระสุนทรแดง
พี่น้องชาวเรือครับผมจะทำความเข้าใจคือรอบนี้เฮาฮู้แล้วว่ารูดน้ำเฮาแต่ละรอบอยู่ไสกรรมการเศรษฐศาสตร์สามารถรู้ว่าเฮาสิเข้าซ่องไหนแต่เฮาสิเอาเฮือที่หนึ่งที่สองแต่ละสายไปไขว่สายเอาหนึ่ง เอ ใส่สอง บี เอาหนึ่ง บี ใส่สอง เอ รอบนั่นก็จะให้ตัวแทนเรือที่มีความสามารถมาจับฉลากอีกเทื่อหนึ่งน็อกเทีเดียวคือกัน น็อกเทีเดียวคือกันเราเอาผู้ใดที่สามที่สี่ของแต่ละสายไปผูกขอ รอบชิงชนะเลิศ คณะกรรมการอยากให้เปลี่ยนน้ำแต่ว่าในกรณีบ่อยากเปลี่ยนน้ำโดยการตกลงของเรือสองลำจะบ่เป็นอย่างนะครับเด้อ เข้าใจครับ
คู่ชิงชนะเลิศ เปลี่ยนน้ำ เฉพาะคู่ชิงชนะเลิศนะ
น้ำเงินธรรมเนียมแดงศักดิ์สิทธิ์น้ำเงินโอแดง แล้วก็พระสุนทรน้ำเงิน
ท่านกำลัง จับฉลากลู่แล้วก็เดี๋ยวก็จะเสร็จสรรพก็จะ ตามลำดับต่อไปท่านผู้ชม
ออกก่อนนะครับ
<laughs>